กินข้าวอิ่มแล้วจะกินขนมจีนต่อ ดาไลฟ์ชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวดาก็ลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูเพื่อนๆกันต่อ เดี๋ยวคุณพัดก็จะขึ้นต่อขนมจีนค่ะขนมจีนมาเร็ว ดูขนมจีน ค่อยจะกินขนมจีนต่อ นี่จะหมดแล้วนะคะ ใครมาทีหลัง ไม่ได้กิน <laughs> นี่แจ่ว แจ่วกับข่า ข่าเหลือแค่นี้กินหมดแล้ว <laughs> เราจะกินขนมจีนต่อนะคะ ขอบคุณนะคะพี่โชติการด้วยนะคะ เบิ้ลขนมจีนนะคะ วันนี้วันกิน วันนี้ไม่ได้เดน เดนบ่อยๆเดี๋ยวเพื่อนจะเบื่อ ขนมจีนนะคะ เดี๋ยวดาก็ลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคน ขนมจีนขนมจีนตัดถั่วใส่ด้วย ถั่วถั่วถั่ว เดี๋ยวจะครบชั่วโมงแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ มาทานขนมจีนกันต่อนะคะทุกคน ตอนนี้ เป็นเวลาเพื่อนๆ ทานข้าวทานปลากันนะคะทุกคน กินถั่วกับขนมจีน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขนมจีน น้ำยาป่า ทั้งตุ๊กแก ทั้งเอาลองอีกแล้ว ทั้งตุ๊กแก ทั้งจิ้งจกนะ ตักแก่ตักแก่ตักแก่นี่สะระแหน่ สะระแหน่นะคะสะระแหน่ สะระแหน่นะคะไม่ใช่สะระแหน่นะคะ เดี๋ยวไปเยี่ยมเพื่อนๆ เดี๋ยวจะครบชั่วโมงแล้วดาก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคน นี่นี่นี่ มากินขนมจีนกันต่อ ขนมจีนขนมจีนขนมจีน พอแล้วอันนี้ลงดีกว่า หมดเวลาแล้วอิ่มแล้ว เบิ้ลขนมจีนต่อ นี่ อันนี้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  เบิ้ลขนมจีน ขนมจีนมาแล้ว ลงลง ลงไปนู่น ค่อยจะกินขนมจีนต่อ ซัดขนมจีนขนมจีนขนมจีน มากับเพื่อนๆมากินขนมจีนด้วยกัน ดาครบชั่วโมงแล้วนะคะทุกคน โอ้ย นี่ขนมจีน ขนมจีนปิดท้าย แซ่บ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 